โดยปกติแล้วนะฮะ เวลาคนวาดคนแต่งเรื่องอนิเมะมังงะโดยส่วนใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะคิด setting ช่วงเริ่มเรื่องไปจนถึงช่วงท้ายเรื่องเป็นแกนหลักคร่าวๆเอาไว้ แต่ในส่วนตรงกลางเรื่องพวกรายละเอียดยิบย่อยอะไรต่างๆเนี่ยก็มักจะไม่ได้ fix ตายตัวเอาไว้ จึงทำให้เวลาแต่งๆไปบางทีอ่ะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง setting หรือด้นสดตามสถานการณ์กันบ้างเป็นธรรมดา งั้นโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่อง Attack on Titan เนี่ยประสบเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลง setting อะไรกันมาบ้าง อันแรกก็คือชื่อของตัวละครมาเซล ช่วงตอนที่ไรเนอร์แอนนี่เบลโทสเนี่ยแทรกซึมเข้ามาในเกาะพาราดีนะฮะ ก็มีสมาชิกอีกคนหนึ่งที่มาด้วยก็คือมาเซล เจ้าของพลังไททันกรามพี่ชายของป๊อกโกะที่อยู่ดีๆก็โดนยูมิวมากินไปนั้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะชื่อของเขาถูกเปลี่ยนมาก่อนแล้วรอบหนึ่งนะฮะ โดยในตอนที่เรื่องไททันลงในนิตยสารรายเดือนอย่างเบซัสึโชเนนแมกกาซีนจะมีฉากที่เบลทูธเนี่ยพูดขึ้นมาว่าไอ้ยักษ์นั่นมันตัวที่กินเบริกไปไม่ใช่หรอ แต่พอมาเป็นฉบับรวมเล่มในฉากเดียวกันเนี่ยชื่อเบริกอ่ะก็เปลี่ยนมาเป็นมาเซลแทน แล้วก็ทำเหมือนราวกับว่าชื่อเบริกเนี่ยไม่เคยมีตัวตนมาก่อน ก็เลยทำให้เกิดคำถามมากมายกับคนอ่านหลายๆคนว่าเอ๊ะยังไงกันเนี่ยจนในนิตยสารเบซัสึฉบับปี สองพันสิบสี่ เดือนสามนะฮะมุมตอบคำถามของอาจารย์อิซายามะเนี่ยก็มีคนไปถามอาจารย์เลยว่าทำไมชื่อถึงเปลี่ยนไปอ่ะอาจารย์แกก็ตอบว่าเออโทษทีครับพอดีก็มีหลายเหตุผลแต่ชื่อของเขาก็คือมาเซลครับก็คืออาจารย์แกไม่ได้ตอบตรงๆนั่นแหละมันก็เลยทำให้คนอ่านต้องมาเดากันว่าเหตุผลคืออะไรวะบ้างก็ว่าอาจจะเพราะชื่อเก่าอย่างเบริกเนี่ยมันไปคล้ายๆเบลโทสหรือเปล่าก็เลยต้องเปลี่ยนบ้างก็ว่าอาจจะไปเจอชื่อใหม่ที่น่าจะเหมาะกับตัวละครมากกว่าก็เลยเปลี่ยนเพราะคำว่ามาเซลในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยก็มีความหมายว่านักรบหนุ่มซึ่งก็ตรงกับทีมนักรบมาเลยอย่างพวกเขาแต่สุดท้ายเราก็ไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงอยู่ดีนะแต่เอาเป็นว่าชื่อมาเซลนั่นแหละมาที่อันต่อมานะฮะก็คือช่วงเวลาตายของมาโกบอทอย่างที่เรารู้กันว่าตัวละครเรื่อง Attack on Titan เนี่ยก็มีการตายกันเป็นเบืออยู่แล้วซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่ตายเนี่ยก็มักจะเป็นตัวละครประกอบไม่ได้มีบทอะไรสำคัญแต่ในบรรดาตัวละครที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญประมาณนึงแล้วตายเป็นตัวแรกๆเนี่ยก็คือมาโกบอทเพื่อนรุ่นหนึ่งศูนย์สี่เดียวกับเอเรนเยเกอร์ที่ภาพรวมเนี่ยก็เป็นคนเก่งและก็นิสัยดีโดยเฉพาะกับแจนที่ถือว่ามาโก้เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของเขามากเลยทีนี้ด้วยความที่มาโก้เองเนี่ยก็ดูเป็นตัวละครที่อาจจะมีบทสำคัญก็ได้นะแต่อยู่ดีๆเนี่ยพี่แกก็ไปไวกว่าเพื่อนเลยเนี่ยถ้าเราอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ในนิตยสารซิตี้โจโฮโอยตะอาจารย์อิซายามะเนี่ยแกบอกว่าแต่เดิมอ่ะเขาก็ไม่ได้วางไว้ว่าจะให้มาโก้เนี่ยรีบตายตั้งแต่แรกๆขนาดนี้แต่อาจารย์บอกว่าเพราะตัวละครมาโก้เนี่ยมันยังโดดเด่นไม่พอหรือก็คือจืดจางนั่นแหละเขาก็เลยรีบฆ่ามาโก้ทิ้งก่อนเพื่อนเลยคือถ้าเกิดคุณคิดว่าพวกแอนนี่ไรเนอร์โหดร้ายกับมาโก้แล้วนะอาจารย์คนวาดแกโหดกว่าเยอะเลยล่ะ ทีนี้ถ้าเกิดถามว่า character ของมาโก้เนี่ยมันไม่เด่นจริงๆไหมภาพรวมนิสัยของมาโก้นะฮะก็คือเป็นตัวละครผมสีดำนิสัยจริงจังคอยสังเกตแล้วก็ให้คำแนะนำคนรอบข้างเป็นคนที่ถ่อมตัวแล้วก็เงียบสงบซึ่งถ้าเกิดมาดูทีละอันนะตัวละครที่สามารถให้คำแนะนำกับคนรอบข้างได้ก็มีอามินแล้วนิสัยถ่อมตนเงียบสงบแล้วก็หน้าตาบุคลิกภาพรวมคล้ายๆมาโก้เนี่ยก็มีเบลโทโตแล้วเช่นกันนอกจากนี้ช่วงกลางเรื่องเนี่ยก็มีตัวละครเสริมเข้ามาอีกตัวอย่างมาโลที่ก็มีผมสีดำนิสัยจริงจังแถมชื่อก็คล้ายๆมาโก้อีกจึงทำให้พวกนิสัยบุคลิกต่างๆที่ว่ามาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันขาดหายไปในเรื่องนี้จึงไม่แปลกเลยที่คนวาดเนี่ยจะรีบๆฆ่ามาโก้ทิ้งไป แต่อย่างน้อยเนี่ยอาจารย์แกก็ยังเมตตานะที่ถึงจะรีบฆ่าทิ้งไปก็จริงแต่สิ่งที่มาโก้เขาทิ้งไว้เนี่ยมันก็ค่อนข้างส่งผลต่อ character development ของทั้งแจและก็ไรเนอร์เลยถือว่าตายไม่เสียเปล่าเลยล่ะเย่แล้วถ้าเกิดพูดถึงช่วงเวลาการตายแล้วนะฮะจริงๆมันก็ยังมีอีกตัวละครหนึ่งด้วยนะที่เปลี่ยนเวลาตายก็คือซาชาที่จริงๆอ่ะผมก็พูดไปในคลิปนี้แล้วแหละแต่จะพูดย่อๆแล้วกันเผื่อคนที่เกียจไปดูก็คือจริงๆเนี่ยอาจารย์อิซายามะก็ตั้งใจจะให้ซาชาตายตั้งแต่ซีซั่นที่สองตอนที่ไปช่วยคาย่าแล้วแต่พอวาดๆไปเนี่ยก็เปลี่ยนใจไม่ให้ตายเพราะคิดว่าเธอเนี่ยไม่ควรจะตายที่นี่แล้วก็ให้ไปตายจากกาบีจางแทนเพื่อจะไปสร้าง Impact ในส่วนนั้นซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากเลยแหละเพราะมันทำให้ตัวละครกาบีเนี่ยเติบโตได้ดีมากที่สุดเลยมาที่อันต่อมานะฮะที่อันนี้จะเรียกว่าเป็น setting ที่ถูกเปลี่ยนแปลงหรือจะเรียกว่า plot hole ก็ไม่รู้นะ คืองี้กลุ่มคนที่สามารถแปลงร่างเป็นไททันได้นะฮะตอนที่เขาออกจากร่างไททันเนี่ยมันก็จะทิ้งซากของไททันเอาไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็ระเหิดหายไปแต่ถ้าเกิดใครจำกันได้นะในช่วงแรกๆเนี่ยที่ไททันมหึมาอยู่ดีๆก็โผล่มาข้างหลังเอเลนแล้วพอเอเรนจะกระโดดไปฟันน่ะไททันก็หายไปทันทีเลยแถมเอเรนมองไปข้างล่างก็ไม่เห็นอะไรทั้งๆที่ไททันตัวนี้ใหญ่มากขนาดนั้นยังไงซากเนี่ยก็น่าจะต้องเห็นแน่ๆแต่ก็ไม่มีผู้คนก็เลยบอกว่าบางทีอาจจะเพราะเบลโทสเนี่ยมีพลังที่ควบคุมให้ปล่อยไอความร้อนออกมาอย่างเร็วจัดแรงจัดจนทำให้ซากระเหิดหายไปในพริบตาแต่จากที่เราดูๆกันมาเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะไททันตัวไหนพอออกจากการแปลงร่างเนี่ยยังไงอ่ะก็ต้องทิ้งซากเอาไว้สักระยะหนึ่งจนหายไปเองคงไม่ได้มีทางหายไปในพริบตาแบบที่เอเรนเจอแน่ยิ่งทั้งใหญ่ทั้งยาวอย่างไททันมหึมาเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาก็เลยทำให้คาดเดาว่าอาจารย์อิซายามะเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดเอาไว้ในตอนแรกแหละมั้งนะแล้วค่อยมาเพิ่มในทีหลังเพราะผมก็ไปลองหาดูว่าอาจารย์แกเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ไหมก็หาไม่เจอนะฮะมีแต่คนอ่านเนี่ยนั่งเดากันอย่างเดียวบางทีเนี่ยอาจารย์แกอาจจะเหนื่อยเกินไปก็ได้นะ
お前さ、疲れてんだよ。
แต่ที่ชอบที่สุดเลยก็คือมีคนคิดด้วยว่าที่อยู่ดีๆไททันมหึมามันหายไปนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นภาพหลอนของเอเรนต่างหากเบลโทสอะไรเนี่ยไม่ได้โผล่มาหรอกมากันที่อันต่อมานะฮะก็คือดีไซน์ของไททันเกวียนในการดีไซน์ตัวละครต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติมากเลยนะฮะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้จากตอนแรกที่ร่างเอาไว้อย่างซาชาก่อนที่จะมาเป็นแบบที่เราเห็นกันเนี่ยหน้าตาเธอก็เป็นแบบนี้มาก่อนแต่ถ้าเกิดพูดถึงตัวละครที่แบบเคยโผล่มาแล้วครั้งหนึ่งดีไซน์หนึ่งแล้วอยู่ดีๆคนวาดก็เกิดเปลี่ยนใจเปลี่ยนดีไซน์ให้เป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยเนี่ยถ้าเป็นเรื่องนี้ก็คงต้องเป็นไททันเกวียนแน่ๆไททันเกวียนนะฮะก็ปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะเล่มสิบแปดอนิเมะก็ช่วงซีซั่นสามซึ่งถ้าเกิดเราดูจากรูปพรรณสันฐานหน้าตาเนี่ยก็ดูค่อนข้างน่าขนลุกคล้ายสัตว์ขนาดยักษ์จนสร้างความ disturb ให้คนอ่านกันมากพอสมควรจนกระทั่งเราได้มาเห็นในตอนหลังว่าร่างที่แท้จริงของไททันเกวียนเนี่ยเป็นสาวสวยผมดำท่าทางเอื่อยๆใจเย็นอย่างพีค ซึ่งที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะจริงๆแล้วอ่ะแต่เดิมอ่ะอาจารย์คนวาดเนี่ยก็ตั้งใจจะให้ไททันเกวียนอ่ะเป็นตัวละครชายที่มีชื่อว่าโอลิเวอร์พีคที่มีหน้าตาลักษณะนี้นั่นเองซึ่งมันก็เป๊ะกับตอนที่โผล่มาครั้งแรกเลยจนมายังภาคมาเลเนี่ยหน้าไททันเกวียนก็มีความคล้ายเป็นผู้หญิงมากขึ้นเพื่อให้คล้ายๆกับพีคจางนั่นเองซึ่งอยู่ดีๆมาเปลี่ยนดีไซน์เปลี่ยนเพศกันกลางทางขนาดเนี้ยมันก็สร้างความมึนงงให้กับคนอ่านแน่ๆนะฮะโดยสาเหตุที่อาจารย์แกเปลี่ยนเนี่ยถ้าอิงจากบทสัมภาษณ์ในหนังสือเบซัสึโชเนนเดือนแปดปีสองพัน พันสิบเจ็ด แกบอกว่าทุกครั้งที่แกจะสร้างตัวละครขึ้นมาสักตัวหนึ่งอ่ะแกจะถามตัวเองก่อนว่าจะฆ่าทิ้งเมื่อไหร่ดีนะล้อเล่นนะแกจะถามตัวเองว่าในเรื่องเนี่ยมันมีตัวละครแบบนี้ไปแล้วหรือยังนะเพราะไม่อยากจะเอาไปซ้ำกับของเก่าก็เลยทำให้วาดๆไปแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนจากลุงวัยกลางคนมาเป็นผู้หญิงแทนซึ่งก็ถือว่าอาจารย์แกคิดถูกแล้วล่ะเพราะหน้าตาแบบเก่าเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเหมือนลุงที่ไหนก็ไม่รู้ดูตัวประกอบตัวประกอบคงจะดังยากจนสุดท้ายพอมาเป็นสาวสวยท่าทางเอื่อยๆแบบเนี้ยก็ดูจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วล่ะเพราะคนก็ค่อนข้างชอบเยอะอย่างผลโหวตตัวละครที่ชอบในเรื่องนี้ผลครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด พีคจางเนี่ยเธอก็ได้อันดับที่ สิบเจ็ด จากรวมๆสี่สิบกว่าตัวละครก็ถือว่าการเปลี่ยนครั้งนี้คุ้มค่าแล้วล่ะมากันที่อันต่อมานะฮะก็คือเพศของฮันจิตัวละครเพี้ยนๆบ้าไททันที่คนวาดได้ต้นแบบมาจากเพื่อนวัยเด็กของเขาอย่างฮันจิโซเอนั้นเนี่ยในตอนที่ยังเป็นฉบับหนังสือการ์ตูนนะฮะฮันจิเนี่ยก็ได้สร้างความสงสัยให้แก่คนอ่านมากมายเลยว่าฮันจินั้นน่ะเป็นชายหรือหญิงกันแน่คือถ้าเกิดดูจากภาพรวมๆภายนอกรูปลักษณ์แล้วเนี่ยก็มีความคล้ายผู้หญิงแต่ก็มีบางคนที่แย้งเหมือนกันว่าก็มีบางส่วนที่คล้ายๆผู้ชายอยู่เช่นกันอีกทั้งพวกหน้าโปรไฟล์ของตัวละครฮันจิเนี่ยก็จะไม่มีการเขียนระบุอย่างเด็ดขาดเลยว่าฮันจิเนี่ยเป็นหญิงหรือชายกันแน่ก็เลยมีคนไปถามอาจารย์อิซายามะเลยว่าสรุปฮันจิเนี่ยเพศอะไรกันแน่ฮะอาจารย์แกก็ตอบในบล็อกส่วนตัวเลยว่าเออพอผมเห็นคำถามเนี้ยก็ทำให้ผมยิ่งคิดเลยว่าไม่ระบุเพศตัวละครตัวนี้ไปเลยน่าจะดีที่สุดเลยล่ะครับ <laughs> เพราะอาจารย์แกเนี่ยก็อยากให้เพศของฮันจินั้นน่ะขึ้นอยู่กับการตีความของคนอ่านจนทำให้คนอ่านเนี่ยแบ่งเป็นสองฝั่งเลยซึ่งฝั่งที่เชื่อว่าเป็นชายเนี่ยก็เพราะว่าวิธีท่าทางการพูดและบุคลิกของฮันจิเนี่ยดูเป็นผู้ชายมากเลยนะส่วนฝั่งที่เชื่อว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ดูจะมีหลักฐานที่แน่นหนาไม่แพ้กันอย่างในฉบับรวมเล่มที่ห้าเนี่ยก็มีฉากขำๆท้ายเล่มที่ฮันจิน่ะสวมกระโปรงอยู่รวมถึงอีกฉากที่ฮันจิกับรีไวเนี่ยไปเจอสมุดกับเสื้อของอิลเซ่ตัวละครที่อยู่ใน โอ วี เอ นั่นแหละฮันจิก็พูดขึ้นมาว่าอิจิเนนไมนิชินไดเฮชิเนะซึ่งไอ้คำต่อท้ายว่าเนะเนี่ยมันเป็นภาษาพูดของผู้หญิงเลยจนกระทั่งเรื่องนี้ได้เป็นอนิเมะก็เริ่มมีบางฉากที่แสดงให้เห็นชัดเจนประมาณนึงแล้วว่าฮันจิเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงอย่างภาพที่เราเห็นอยู่นี่คนพากย์เสียงญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้คุณโรมิพักก็เป็นผู้หญิงเช่นกันในฉบับ live action เนี่ยก็เอาดาราหญิงระดับท็อปอย่างคุณซาโตมิอิชิฮาระมาเล่นอีกและอาจารย์อิซายามะเนี่ยแกก็มา confirm ในหนังสือ shingeki no kyojin โคชิกิ Figure Collection ไว้ด้วยว่าฮันจิในฉบับอนิเมะและก็ live action เนี่ยเป็นผู้หญิงไปแล้วครับทำให้สรุปได้นะฮะว่าในฉบับมังงะเนี่ยฮันจิอ่ะเพศก็ยังไม่ระบุตามความตั้งใจของอาจารย์อิซายามะตามเดิมถึง hint ต่างๆเนี่ยจะบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงหลายจุดก็ตามส่วนทีมงานอนิเมะหรือ live action เนี่ยถ้าเราอ้างอิงจากบกของเรื่องนี้อย่างคุณคุวาคุโบะแกบอกไว้ว่าผมเนี่ยเคยไปถามอาจารย์อิซายามะแล้วว่าฮันจิจะเอาเพศอะไรครับอาจารย์แกก็บอกว่ายังไงก็ได้แล้วแต่เลยพวกทีมอนิเมะเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนให้ฮันจิเนี่ยจากที่ไม่ระบุเพศให้ออกมาเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างชัดไปเลยนั่นเองมากันที่อันต่อมานะฮะที่อันนี้ <laughs> เออจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการ์ตูนหรอกแต่ผมแค่อยากจะเสริมให้คลิปมันยาวขึ้นเฉยๆก็คือการเปลี่ยนแปลงที่หนักหน่วงของ Attack on Titan Live Action เมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ ได้เกิดปรากฏการณ์ที่เรื่อง Attack on Titan เนี่ยได้กลายสภาพจากผลงานที่ยอดเยี่ยมมาเป็นเอ่ ภาพยนตร์ live action นะครับ ซึ่งที่มันมีประเด็นก็คือในหลาย ๆ อย่างในตัว The Movie เนี่ยมันก็มีหลายส่วนเลยที่ต่างกับตัว Original ค่อนข้างเยอะมาก จนสร้างความปวดกระบาลให้กับแฟนคลับมังงะเยอะมาก เช่น ซีนที่แม่เอเรนถูกไททันกินก็หายไป ก็เลยทำให้ความเคียดแค้นของเอเรนที่มีต่อไททันในระดับก้นบึ้งของหัวใจ จนถึงขนาดที่พูดว่าจะฆ่าไททันให้หมดไปเนี่ยมันหายไป มันก็เลยทำให้ตัวละครเอเรนเนี่ยเปลี่ยนไปด้วย หรือแม้แต่มิคาสะนางเอกยันเดเระที่ก็เออหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปจนทำให้อุทานว่ามึงเป็นใครวะ
何これ。
และที่หนักที่สุดเลยก็คือกลับไม่มีตัวละครที่คนรักที่สุดในเรื่องนี้อย่างไรเนอร์ เอ้ยไม่ใช่รีไวอัคเคอร์แมนซะอย่างนั้น แต่ไปมีตัวละครใหม่อย่างชิคิชิมะที่เป็นทหารที่เก่งที่สุดแทน จนทำให้แฟนคลับรีไวเนี่ยต่างปวดกระบาลแล้วก็ผิดหวังเป็นอย่างมาก ซึ่งแฟนๆก็เดากันว่าเออที่ไม่มีรีไวใน The Movie เนี่ยก็เพราะเจ้าตัวสูง หนึ่งร้อยหกสิบ หนัก หกสิบห้า กิโล คงจะทำให้หาดาราที่มี image ประมาณเนี้ยยาก เพราะลองนึกภาพเอาคนที่ไม่เหมือนรีไวมาเล่นเป็นรีไวเนี่ยอาจจะโดนแฟนๆสาปส่งมากกว่าเปลี่ยนตัวละครซะอีก แถมใน The Movie เนี่ยก็ยังมี Original Character โผล่มามากมาย บางตัวจากการ์ตูนก็หายไป เนื้อหาหลายๆส่วนน่ะก็แตกต่างจาก Original ซึ่งในส่วนนี้ก็ยังพอเข้าใจได้อยู่ เพราะตอนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ฉายเนี่ยมันก็ปี สองพันสิบห้า เนื้อเรื่องต้นฉบับเนี่ยมันก็ยังไม่จบ เพราะงั้นจะทำให้เหมือนต้นฉบับทุกอย่างเนี่ยก็คงจะลำบาก อีกทั้งถ้าเกิดเราดูจากบทสัมภาษณ์ของอาจารย์อิซายามะหลายอันที่เกี่ยวกับ The Movie อันเนี้ยก็อย่างเช่นที่แกสัมภาษณ์ในงานรางวัลสุโก้ยเจแปนว่า เออภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีจุดเด่นที่ Special Effect ที่ยอดเยี่ยม ภาพสวยงาม ผมก็อยากให้ทุกคนไปดูกันนะครับ เพราะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสความสนุกในรูปแบบที่คุณไม่สามารถสัมผัสได้จากมังงะครับหรืออีกที่อย่างเว็บข่าวนาตาลี อาจารย์แกก็สัมภาษณ์ไว้ว่า ผมคิดว่าจุดประสงค์ในการดัดแปลงให้มังงะกลายมาเป็นภาพยนตร์นั้นน่ะมันไม่ควรจะสร้างให้เหมือนต้นฉบับแบบหนึ่งต่อหนึ่งครับแต่ควรจะสร้างผลงานที่สนุกสนุกขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งเลย แล้วผมคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับ มันก็เลยทำให้รู้ว่าคนที่เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆใน The Movie นั้นน่ะก็เป็นอาจารย์อิซายามะเองนั่นแหละที่ขอเปลี่ยน แล้วก็คงจะรวมถึงพวกทีมงานผู้กำกับอะไรด้วย แล้วพอคนรู้ว่าอ๋อโอเค เป็นคนวาดเองที่มาขอเปลี่ยนแปลง เพราะงั้นแฟนๆเนี่ยก็เลยแบบจะพยายามมองว่าไอ้ The Movie อันเนี้ยเป็นคนละอย่างกับตัวการ์ตูนไปเลยละกัน คะแนนรีวิวเนี่ยก็เลยได้เอ่อล้นมากเลยทีเดียวเชียวมากันที่การเปลี่ยนแปลงอันสุดท้ายนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นการ spoil คนที่ดูแค่อนิเมะ เพราะตอนที่ทำคลิปนี้อยู่เนี่ยอนิเมะยังไปไม่ถึงนะฮะ ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนละกันนะ
ピンポンパン。
ซึ่งก็คือชะตากรรมของรีไวสำหรับรีไวอาร์คัมมันตัวละครที่เป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องโกงสุดในเรื่องถ้าไม่นับเอเรนแถมคนอ่านผู้หญิงก็รักที่สุดเช่นกันนะนะฮะเอาจริงๆเนี่ยรีไวอ่ะก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนน่ะคาดเดาว่าจะตายเยอะมากเลยนะสาเหตุก็เพราะแกโกงเกินไปคือถ้าเกิดรีไวอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์น่ะจะทำให้เขาอ่ะมีความเป็นไปได้ที่จะล้มไททันได้ทุกรูปแบบซึ่งการที่มีตัวละครโกงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ในแง่การเล่าเรื่องเนี่ยอาจจะไปเจอทางตันได้จึงทำให้ในการ์ตูนหลายๆเรื่องนะฮะพวกตัวละครที่โกงเกินไปถ้าไม่ทำให้ตายเนี่ยก็ต้องแบบอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถทำอะไรได้ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆ ถ้าอ้างอิงจากที่คุณคัวคูโบะบกของเรื่อง Attack on Titan เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆ ช่วงก่อนที่เรื่องนี้ใกล้จะจบเนี่ยทีมงานก็มาประชุมกันว่าจะให้เนื้อเรื่องช่วงท้ายเป็นยังไง ซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะอาจารย์อิซายามะเนี่ยแกก็มีแผนที่จะให้รีไวตายไว้ด้วยประมาณว่าถ้าเกิดมีเนื้อเรื่องรู้ที่ให้รีไวถอนตัวออกไปหรือไม่ก็ตายก็โอเคเลยนะแต่ทีมงานที่ประชุมกันโดยเฉพาะคุณคุวาคุโบะเนี่ยแกก็ไม่เห็นด้วยกับจุดนี้เพราะการที่จะให้ตัวละครตายสักตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องแบบมีความหมายกับเนื้อเรื่องหรือ make sense ให้มากที่สุดสุดท้ายพอคุยไปคุยมาเนี่ยอาจารย์อิซายามะก็บอกว่าอืมถ้ารีไวมาตายในช่วงนี้ก็คงจะไม่ค่อยมีความหมายอะไรกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่แล้วคือก็จริงอย่างที่แกว่าแหละนะเพราะเนื้อเรื่องช่วงท้ายเนี่ยมันก็ปูไปที่เอเรนหมดแล้วถ้ารีไวมาตายตอนนี้คนอาจจะไม่ได้อินอะไรก็ได้ถ้าจะตายอ่ะควรจะให้รีบตายก่อนหน้านี้มากกว่าจึงทำให้รีไวที่ตอนแรกจะตายแล้วเนี่ยแต่ก็อยู่ได้จนจบเรื่องถึงจะสภาพไม่สมบูรณ์แต่ก็ทำให้คนอ่านโดยเฉพาะสาวๆที่เตรียมใจกันไว้เยอะแล้วว่าเฮโจอาจจะตายก็ได้เนี่ยก็โล่งใจกันทั้งบางเลยแหมสมก็เป็นตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องจริงๆนะฮะเพราะขนาดคนวาดจะฆ่าก็ยังฆ่าไม่ได้เลยแจ๋วไม่แพ้ไรเนอร์เลยทีเดียว